นี่ต้องย้อนกลับมาที่อริยสัจสี่อีกเห็นไหมคะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงเห็นแล้วว่าถ้ามนุษย์เราไม่เห็น โทษทุกข์ของความทุกข์ว่ามันสามารถที่จะขบกัดชีวิตของเราให้เจ็บปวดชอกช้ำทรมานได้เพียงใดถ้าไม่สำนึกในความจริงข้อนี้จะไม่มีกำลังใจ
ครับ
จะไม่มีกำลังใจที่จะมาต่อสู้ฟาดฟันเอาชนะกิเลสได้ จึงต้องศึกษาเรื่องของความทุกข์ให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ฉะนั้นอย่างที่พูดว่าประสบการณ์ในชีวิตนี่แหละเป็นแบบฝึกหัดของการศึกษาเรื่องของความทุกข์เป็นแบบฝึกหัดของการศึกษาเรื่องสัจธรรมของชีวิตคือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดจนกระทั่งศึกษาถึงว่าชีวิตที่เป็นมาทุกวันนี้จะลุ่มลุ่มดอนดอนในทางบวกก็ตามทางลบก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราศึกษาอยู่อย่างนี้ทุกวันก็เท่ากับว่าเราตะล่อมใจของเราให้อยู่บนหนทางที่ถูกต้องซึ่งเป็นหนทางของความสว่าง
ครับ
ก็จะดึงจิตเนี่ยออกมาจากความมืดที่ถูกครอบงำด้วยอวิชชา ความเขลา เพราะเหตุว่าเราได้เริ่มศึกษาสิ่งที่เป็นสัจธรรม ความมืดนั้นก็จะต้องถูกขับไล่ออกไปจิตนี้ก็จะมีความสว่างเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ฉะนั้นการต่อสู้นี้มันก็ต้องต่อสู้กันอย่างที่ว่าเราต้องเอาชนะและเราต้องเห็นว่าไอ้คุณค่าของชีวิตของมนุษย์อยู่ที่อะไร หรือว่าจุดประสงค์สูงสุดของความเป็นมนุษย์ในชีวิตคืออะไร ถ้าเราหมั่นถามอยู่เสมอเราเกิดมาทำไมสิ่งที่เจ้าประคุณท่านอาจารย์สวนโมกข์ท่านพูดแล้วก็ยั่วยุให้มนุษย์คิดทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ถ้าไปที่โน่นท่านจะยั่วยุให้คิดว่าถามตัวเองซิเกิดมาทำไม คำถามธรรมดาเนี่ยเกิดมาทำไม เคยถามบ้างไหมว่าเราเกิดมาทำไม
ไม่เคยถาม
ค่ะเนี่ยเราไม่เคยถามเพราะฉะนั้นเราจึงละเลยเป้าหมายสำคัญของชีวิตที่เราควรศึกษาให้รู้ บางคนส่วนมากก็มักจะนึกว่าเกิดมากินเกิดมานอนเกิดมาทำไอ้โน่นไอ้นี่เกิดมาเพื่อจะหาความสุขไปวันๆแต่ที่จริงเนี่ยเราเกิดมาเพื่อจะมาหาความสุขจริงแต่สุขที่ต้องการพบนั้นต้องเป็นสุขที่เย็น คือสุขแล้วมันอิ่มมันพอไม่ใช่มากระตุ้นดิ้นรนให้ทะเยอทะยานไปหาสุขอื่นอีก
ครับ
มันจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไมก็เกิดมาเพื่อ มีความสุขที่แท้จริงย้อนถามต่อไปอีกไอ้ความสุขที่แท้จริงที่จะเป็นความสุขสงบเย็นมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ มันก็เกิดขึ้นจากการที่สามารถทำหน้าที่ได้
ครับ
ใช่ไหมคะโดยไม่หวังโดยไม่เอา
ครับ
ถ้าเราหวังเราเอา มันจะไม่เย็นมันร้อนถ้ามันไม่ได้อย่างใจหรือได้มาแล้วก็ยังไม่พอไปคิดว่ามันควรจะมากกว่านั้นอีกมันมีความโลภแทรกเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าจะเกิดมาทำไมถ้าจะเอาให้สั้นที่สุดเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ของมนุษย์
ครับ
เหมือนอย่าง
มีหน้าที่อะไรก็ทำไปงั้น
ค่ะหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแต่ทำให้ถูกต้องไม่ใช่เพียงแต่ว่าทำไปวันหนึ่งวันหนึ่งให้ได้ชื่อว่าทำไม่ใช่เพียงแค่นั้นต้องทำให้ถูกต้องคือให้เกิดประโยชน์เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมเกิดประโยชน์แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วเราเองก็มีแต่ความชุ่มชื่นเบิกบานใจ
ครับ ครับ
ถ้าชุ่มชื่นเบิกบานใจนี่แหละ การทำงานนั้นก็เป็นการปฏิบัติธรรม
ครับ
เพราะเหตุว่าเป็นการที่ได้ขัดเกลา กิเลสในใจให้ลดลงลดลงลดลง
ยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปฐพี